สวัสดีค่ะ อคิณส์นวดนม หกสิบห้า นะคะ วันนี้ช่องที่จะให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการนวดหน้าอกแล้วก็การเสริมหน้าอกซิลิโคนนะคะในปัจจุบัน คลิปนี้ขอแชร์ปัญหาสำหรับคนที่นวดเองที่บ้านนะคะสำหรับปัญหาที่เจอบ่อยๆก็คือนมของเราอ่ะจะไม่เป็นทรงกลมจะเป็นทรงวงรีนะคะ เพราะว่าเรานวดที่มุมเดียว หรือบางคนนวดเองนะคะ ก็มีปัญหาของหัวนมต่ำเพราะว่าเวลาที่เรานวดเนี่ยเราจับไม่ถึงซิลิโคนจับได้แค่เนื้อนะคะ นวดแค่มุมใต้ฐานซิลิโคนมุมเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ซิลิโคนมันก็จะปิดปิดขึ้นไปข้างบน มันก็จะทำให้หัวนมเราอะต่ำลงมาได้ และ trick ของการนวดนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะนวดเนี่ย หรือไปดูคลิปอื่นๆมาเนี่ย ที่ไม่ใช่คลิปที่คินสอนนวดนะ เราต้องรู้ก่อนว่าของเราเนี่ยทำเป็นแบบเหนือกล้ามเนื้อ หรือว่าใต้กล้ามเนื้อ หรือว่ากึ่งกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นคนที่ทำเหนือกล้ามเนื้อมา เราจะไม่จำเป็นจะต้องไปดัน ดัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดันเข้าดันออก เพราะว่าซิลิโคนของเรามันเคลื่อนที่ง่ายอยู่แล้วอย่าลืมนะคะ การที่ทำเหนือกล้ามเนื้อเราจะต้องเน้นไปที่เต้าซิลิโคน แล้วก็เล็งให้หัวนมอยู่ตรงกลางนะคะ หรือคนที่ทำใต้กล้ามเนื้อมาเนี่ยหลักสำคัญคือทำให้ฐานซิลิโคนขยับได้ง่ายที่สุด และการที่จะนวดให้เห็นผลคือต้องนวดให้ถึงซิลิโคนไม่จับแค่เนื้อนมอย่างเดียวไม่งั้นจะเกิดปัญหานมแยกชั้น และบางคนมีเนื้อนมที่ไม่เท่ากันนะคะ เวลาที่นวดเนี่ยก็การจับซิลิโคนด้านซ้ายกับด้านขวาจะไม่เหมือนกันได้สำหรับคนที่เข้ามาใช้บริการที่นี่ก็จะมีความแตกต่างของปัญหาแต่ละคนนะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการสอนนวดหรือว่าการสอนยืดต่างๆ ก็อาจจะมีแตกต่างกันไปบ้างนะคะ ถ้าสนใจมานวดที่นี่นะคะ ใต้รูปโปรไฟล์ของคินนะคะ จะมีข้อมูลการติดต่อ แล้วก็ตอนนี้คินก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับนวดเองที่บ้าน คนที่ยังไม่ว่างเข้ามา หรือว่าคนที่อยู่ไกลก็สามารถสั่งซื้อไปนวดเองที่บ้านก่อนได้ ถ้าเกิดว่าคุณได้สินค้าแล้วอยากจะให้คินสอนนวดก็สามารถ add ไลน์เพื่อที่จะวิดีโอคอลหรือว่าคินสอนผ่านวิดีโอนวดด้วยตัวเองตามปัญหาของแต่ละบุคคลไปก่อน สำหรับรายละเอียดนะคะสรรพคุณวิธีใช้ของสินค้าก็สามารถคลิกดูได้ที่ตะกร้า แล้วก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะคะ